แต่ว่าคู่แรกวันนี้นะครับจากัวจักรยานมวยไทยยิมจะพบกับ รุ่งรักจิ๋ว กอศรีกับเจริญนะครับโอ้โหถือว่าเป็นมวยระดับแนวหน้าด้วยกันทั้งคู่นะครับ
จากัวแล้วก็รุ่งรักจิ๋วนะครับคู่แรกวันนี้
โอ้โหรวดเร็วทันใจครับอาวุธเอาแข้งมาแข้งคืนเลยครับ จังหวะรุ่งรักจิ๋วพยายามจะเดินบ้างครับ ชิงจังหวะโอ้โหแข้งไปแข้งมานี่แหละครับไม่มีของฟรีครับวันนี้ใครก็อยากจะได้รับการชูมือครับเพราะว่าแฟนมวยนี่ติดตามทั่วประเทศเลยครับ
เรียกว่ารุ่งรักจิ๋วก็พยายามจะขยับเข้าหาอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบแต่จากัวนี่วันนี้มานิ่ง มีการโต้ด้วยแข้งขวาสวยๆอาศัยความรวดเร็วแล้วครับ ตอนนี้ขยับหลอกกันหยุดไม่ได้นะครับใครหยุดที่โดนทันทีเพราะว่าแข้งขวาด้วยกันทั้งคู่มาแล้วครับขยับเข้าไปรุ่งรักจิ๋วมาดูว่าจากัวขยับนี่แหละครับแข้งขวาแข้งขวาโอ้โห รุ่งรักจิ๋วก็โต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกัน
แม่แกล่อไป2 ดอกแล้วนะครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยก4ครับแม่ยังออกอาวุธกันได้คล่องตัวครับนี่แหละครับเอาแข้งไปคืนมาครับของฟรีไม่มีครับยิ่งบนเวทียิ่งมวยมันวันศุกร์นี่ใครโชว์สวยนี่แม่เตรียมเจอจลัดซ้ายไปครับมีเขี่ยล่างทำลายจังหวะด้วยนะครับจากัวรุ่งรักจิ๋วครับพยายามจะสืบแข้งมาเอาแข้งอีกทีนึงครับวงในครับดูจังหวะจับครับจับตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าวงในนี่โดนกดแขนไว้เลยรุ่งรักจิ๋ว
กลางเวทีปักหลักกันครับขยับโยกหาช่องเอ้าแข้งแข้งมาแข้งคืนครับ ไม่มีครับของฟรีไม่มีครับมีชำเลืองมองที่มุมเล็กน้อยครับ
เรียกว่าออกอาวุธทันกันจริงๆโดยเฉพาะแข้งขวาเบียดเข้าไปออกแข้งขวาสวยรุ่งรักจิ๋วเอาจากัวจะเอาคืนหรือเปล่าขยับเข้ามาออกแข้งขวาเหมือนกันชิงจังหวะออกกันครับตอนนี้เรียกว่าความรวดเร็วนี่ใครได้เปรียบโอ้โหดูจังหวะคืนก็คืนแน่นๆนะครับ
อ้าวปลายยกทำแต้มให้ดีล็อกแล้วจากัวล็อกแล้วล็อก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 โอ้โห หมดยก
ใครได้รับการชูมือยังน่าสนใจครับพี่อลี
โอ้โหนิ่งเหลือเกินจากัวตอนนี้ดูว่าจะออกมาคุมเกมด้วยความมั่นใจแต่ไม่สนแล้วตอนนี้พยายามจะเบียดต่อยหมัดเหมือนกันครับเบียดเข้าไปเอาละครับมาดูกันนะครับว่าเกมจะพลิกเกมได้หรือเปล่าตอนนี้วงในปล้ำพอปล้ำมานี่โอ้โหจากัว รัดล็อกแขนไว้เลยครับ
พยายามจะเดินเอาคืนหน่อยนะครับรุ่งรักจิ๋วเพราะว่าปลายยกมามีจังหวะโดนจับโดนคีบโดนล็อกนี่แม่ทำท่าคอพับคออ่อนเหมือนกันครับ แต่ว่าระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่คือมวยมันวันศุกร์ของเราครับ
โอ้โหเด็กคนนี้จับตาดูดีๆ มาไม่ยอมเวลายังเหลืออีก1 นาทีรุ่งรักจิ๋วพยายามจะเดินสาวหมัดแล้วครับตอนนี้เบียดเข้าไปเอามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเข้าเป้าหรือเปล่าโอ้โหแต่ดูความมั่นใจนี่ตอนนี้จากัวนี่จะดูจะคุมเกมดูครับวงในนี่จะล็อกเอาไว้เลยทำให้รุ่งรักจิ๋วนี่จะต่อยมาจะฟันศอกก็ทำไม่ได้ครับ
กรรมการเดินรวบรวมไปให้คะแนนนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับ จากัวจักรยานมวยไทยครับมาโชว์ผลงานในเวทีรังสิต3ไฟชนะรวดเลยครับเอาชนะคะแนนรุ่งรักจิ๋วกอคีกับเจริญไปได้นะครับ หน้าตาดีด้วยนะครับโอ้โหดูครับแม่จิ้มลิ้มเลยครับติดตามผลงานนะครับ